ไปถึงแกเรียบร้อยหมดละ
แค่นี้ไว้รอเลย
ไปได้เลยหรอ
มืออาชีพ
กูก็พูดให้กำเนิดชื่อมาแล้ว
ยอดสามคมแล้วกันครบอ่ะ
เปิดน้ำก่อนนะ
สามสิบจ้ะ
ขึ้น
เปิ้ลเปิ้ลคุ้มก่อน
แต่อันนั้นโต๊ะให้เกิน
โต๊ะโซล่ามื่อนั้นยังโอเคหน่อย ปวดหนัก
อันนี้เดี๋ยวต้องรอทีมงานหลวงปู่มาจัดสรร
<laughs> มาบวก
นี่อย่างหลวงปู่เปิ้ลกะ
สูงต่ำต่ำครับเออ อันนี้ของพ่อครูสังวรนี่ของเปิ้ล
เอออันนี้พวกสังวรกะ
เออครูสังวรศิลาพี่นัก
ไม่ไม่มันไม่ได้มันจะทอกได้โอ้
มันเถียวอ่ะ
กะ
มันเถียว บอกในมันเถียว
อ๋อทางนายเขียว
มันใส่สังกะสีหรอก
อ๋ออันนี้เป็นกอกนอก
นอก
มันเนี่ยทางแจ้งหลอกอ่ะ
เปิ้นทดสอบของเปิ้นหรอ
เพิ่งก็ฟังอ่ะฟังอะไรอยู่ตรงนั้น
อ่า
ลองพิษลองถูกลองพิษลองถูกจนเข้าที่นะเนี่ย ของซูเปนิวซ้ำเอาไปเคี่ยน
ถอดไปแล้วเปลี่ยนกัน
ถอดเสร็จแล้วเอาเคี่ยน
เปลี่ยนก่อนงาม
หัวเป็นยังนี่นี่วัวเป็นยังโอ้
เออ งาม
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 อืม
แกเนี่ยงาม
เศร้าครับ
เคี่ยน
ก็
โอ้ งาม
นักเพิ่มเป็นสลา
เป็นสลัด
อยู่แล้ว รถมาลูก
ไปรถไปพุ่นกะเอารถมาล่ะ
รถมาเลย
เย็นดีแล้วเนาะ
อันนี้ก็จะตั้งขนาดลูกพันมาไก่มามา ยาวนั่นที่
โอ้ได้ปักต้น
ใส่ให้เขามาเอามาใส่ห้ามห้ามเอามาใส่เนี่ยเอาก็จุกไปก่อนหมด
เอาอะไรไหน
ไปคนเดียวเนาะ
มาใส่เนี่ย เดี๋ยวปืนนี่นะ อันนี้ซื้อมา อันนี้ตกสี่บาท
ห้าสิบแปดสตางค์
มาใส่เป็นห้าบาท
สาว
ไปเนี่ย
เอาตอไปรอ
สาว
เช้า
นี่ก็ตอรอ
มาต่อหล่อเอง
ตอไปรอ ขอตัวอย่างไว้อย่างละแผ่นได้ก่อน
ได้ได้ได้
เดี๋ยวเราค่อยเลือกอันนั้น
อันใดเป็นหมีอันใดเป็นหมาใช่ไหม
หนึ่งสองสาม
ไป จ้างหล่อที่ไหนบ้าง
สวดหนูสลู
ฮะ
หล่อที่ไหน
ขานเสือเกาะกัน
นี่กรุงเทพ
อ๋อจากกรุงเทพพูดหรอ
ตาย มาลงมาเลงโอเคแล้ว
ถ้ามะเร็งนี่อยู่อ่ะ
มาแมง
นี่อันนี้นี่หล่อคนเดียว
นี่แปลงคนเดียว
นี่แปลงคนเดียว
ฮัลโหล
จอ
คนหล่อคนเดียวนี่
เออ
คน
นี่หล่อคนเดียว
ไป เออผม
นี่หล่อคนเดียว
บ้านป๊อกนะน้ำเมี่ยงเนาะ อ่าอ่าได้ได้เลยได้เลย แกงมาฟักน้ำเมี่ยง อ่า เมี่ยงหวานอ่าโอเคโอเคขอบคุณมากมาก อ่า
นี่มา
น้ำเมี่ยงว่ะ
ลงมานี่ปุ๊บนาเปิงใจที่สุดคือ บาทเล็กกี่ใช่ไหม ห้าคนนะ
อ๋อ
ความงาม
โอ้อันนี้นี่มันโอ้ได้
เดี๋ยวว่าก็จะสมจ่อฟ้าไปหาประธานแปลว่ามาเอาตังลากขึ้นไป
ทำโม
ต้นไก่ที่ต้นนี้นี่
เอาเอาออกมาจากตัวห้า นี่นะคุณก่อนไฮไลท์มันคือราคาตรงนี้ต้นนั้นหน่อยห้า
เกษตรมันก็มองตั้งเกษตรเนาะ
ใช่ใช่ เขาต้องคอยกันด้วยห้องบ้านจ้ะ
อืม
ดูยาไปจ้างเถอะ บ้านอย่างจ้างแถวเนี้ย
มันตรงนี้มันนะ
เขา
มันตกลงเดี๋ยวไม่เห็นราคาละ
ไฮไลท์ แล้วก็รู้แบบข้ามาทำบอกผมโทษเถอะมาเฝ้า
เนี่ย
เบานี่ง่ายเขาห้ามเขาไหนนะ
ตกลงราคาก็
เขาห้ามเขาไหนนะ ห้ามเขาไหน
คนแก่กับ
ที่ปีกว่ามันจะได้ยี่เนาะ อันนั้นนะต้นเนี่ย
ลูกจะฟังมันอย่างไรครับ
อันนั้นเนี่ยค่ะไอ้มาเมียวเมอเลยครับ
มันเรื่องมันหมูตามกัน
ในวงนอกอ่ะ
นะ
รถแข่งกับพริกนะครับ
นั่น
มีสองต้นนะนะนี่กี่ถ่ายรูปมา
เราปลูกสิบกว่าต้นเห็นสองต้น
นี่นะพันหนึ่ง
พัน
โมโม
โรคมวย
ท่านก็คือ
ไม่ปีครับ โอ้ยบ้านเราในแผงเนี่ย
นี่มันเป็นหนึ่ง การการกินตลาด
ตันนี้กับตันนู่น
การอยู่
เนี่ยมะเหมียวเนี่ยลูกบ้านลูกละปูน
ข้าวแต่งทุนมันเนาะ
เออเนาะตัด
ลีลามันคือกัน
ตัดมันเป็นปุ่ม
แต่ถ้าตอนที่หลังก็ได้ถ้าว่ามันมันง่าย
หมายถึงกิ่งที่มันแบ่งออกไปนั่นได้แล้ว
อันนี้ออกเรื่องนี้มันฟัง ที่ที่มันคือขึ้น
ที่แท้มัน แต่ไง
ต้นนั้นก็จัดงามหน่อยฮะ
งามเหมือนกันเนี่ยก็ทรายประกุบเนี่ยนะ
โอ้ ลีลาเปิ้นนะ
ลำไยนะบนหน่วยล่ะ
กี่ปีอะคุณบัง
ฮะ
กี่ปี
สักชิปได้ป่ะสักชิปสักชิป
ฮะ โอ้วันนี้มันมันยังมันใหญ่เวอร์แต่ว่า โอ้ มันตั้งแต่สิบปีแล้วขนาดเนี้ย
จานนั้นอยาก
ฮะ
ได้จังหวะเนาะตัวตรงศูนย์
เขาปลูกให้ปีนี้เขาปลูกให้นี่อย่างกี่ปีห้องตาแล้วกัน
อันนี้เราทำเสาอีกอะ
เนี่ย โลกโลกเนี่ยสาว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 แค่ครับเขาเนี่ยหัว เสิร์ฟไปให้อ่ะ
ลงทุนตาลำไยต้นน่ะ
แล้วโนยนักไงนะ
รับมาได้มันมีงานนี่ครับ
ผมมาว่าซื้อเนี่ยเขาบอก
อยู่ไม่เป็นประเด็นมันโดนตัดกัน
อะไรอะไร
เอาขาเตะข้างว่า
ปิดมาทำสาวเลยดูเอา
เออเนี่ย
เออ
แล้วเปิดมา
กิ่งมันปะกันมันติดกันเลยพี่เนี่ย
จำกล้วยดูอะไรเงี้ยแยกไอ้
เห็นป่ะ
ครับ
ฮะโยกิ่งมันมาเชื่อมกันมันติดกันเลยเนี่ย
อืม
เนี่ยเนี่ยเนี่ย ฮะ
เออ
โอ้
เรื่องต่อทีเนี่ยก็จะเอาไปเอาเลย
อืมท่านบอกมือบอกต่อ นี่นี่นี่ไก่นี่ต้นนี้เท่าไหร่ตรงนี้
<laughs> หูหูหอมละ
มัน
ขายได้หลายหมื่น
เบาเบา
ห้อมได้เอาไปใจห้อมได้สมุนไพรห้อมได้
ไหน
นี่มันมีสวนฮะ
มกอ่ะมก
ฮะ
เออมันม่วงเลยอ่ะ
เอามันม่วงเนี่ยเนาะ
มก
ที่ว่าผมมีอยู่
ก็ขุ่นไม่ได้
ยอดมันเหมือนจะกินได้แต่
มันมาละ
ไปอย่างเมื่อแล้วมาอุดนี่ฮะมาได้ปิ้งไง